TRITON 4 ประตู เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรนะใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับน้องๆโอ้โหวิ่งแค่ 10,000 โลปี 23 ใครหาได้ใหม่กว่านี้ ช่วยบอกไอ้เสมที
ทำไมครับ
จะซื้อมาขาย
อืม
มันมีคันเดียวกลัวไม่พอลูกค้า
อืม
ไม่แค่ 10,000 โล เดี๋ยวมาดู นี่คือ New TRITON 4 ประตูรถปี 2023 รถสีไม่เคยเคลียร์น็อตไม่เคยขยับนะรถโคตรสวยโคตรเดิมโคตรพ่อโคตรแม่งามนะ <laughs> เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 14,000 โล โอ้แม่เจ้าแอร์โคตรเย็น และที่สำคัญไอ้เสมรถซิ่งผู้หล่อเสียงหวานหน้าตาดีมีจิตใจมีเมตตา ให้ลูกค้าโคตรถูกผ่อนเพียงแค่ 4,500 บาท โอ้โห โคตรสุดเลยวัยรุ่นจ๋านะมาดูรอบๆเลยนะเป็นยังไง อันนี้ของคนละคัน <laughs> ดู liner ไม่มีรูเจาะเลยนะชุดแต่งสเกิร์ตอีกรอบคัน เป็นตัวพิเศษ โอ้โหไมล์ 10,000 โลโคตรคุ้ม โคตระคุ้ม โคตรสวยโคตรเดิม liner ไม่มีเจาะ แม็กยางได้แม็กซิกอยากได้แม็กซิ่งแม็กใหม่ยางใหม่แกล้งไอเสมมา เดี๋ยวไอเสมรถซิ่งจัดให้ ดูเลยวัยรุ่น โอ้จะใสไปไหน สีไม่เคยเคลียร์ รถไม่มีชน ดึงก็ดึงไม่ออก มันแน่นจัดรถมันใหม่แห้งนะใครหาสภาพใครมีสภาพใหม่ๆ แบบนี้ สวยๆแบบนี้ ช่วยส่งมาหาไอเสมเลย
อือหือ
ไอเสมซื้อไม่อั้นครับ
ไม่อั้น
เอาไปผ่อนเพียงแค่ 4,000 บาทกับ New TRITON ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้ว ดูดิเครื่องยังขาวอยู่เลย มาร์คช็อคตรงหมดเลย ฝาโปรงยังไม่เคยถอดเลย ดูดิ เม็ดอาร์คโอ้โหโคตรสวยนะ ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว ใครหาได้ใหม่กว่านี้ช่วยบอกไอ้เสมที 6 เดือนแรกผ่อน 4,000 หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่ 8-9,000 ป๋าเสมรถซิ่งจัดให้ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย วัยรุ่นจ๋า